คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI CHANNEL ครับ คราวก่อนเป็น character หนุ่มๆหล่อเท่ คราวนี้ถือตาของสาวๆสุดน่ารัก สุดสวยในเรื่อง DanDaDan แล้ว เกณฑ์การโหวตก็เหมือนเคย ไม่ได้ดูแค่หน้าตา แต่ดูบทบาทการกระทำต่างๆ ด้วยเหมือนเดิม แล้วไม่ต้องมาบอกเลยนะว่าเนตรปีศาจน่ารัก ยายแก่เทอร์โบน่ารัก ตัวละครมัสคอตไม่นับนะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ฝั่งตัวเอก แต่จะมีตัวโกงเข้ามาด้วยตามที่คอมมูญี่ปุ่นเขาจัดกัน ออกมาเป็น 7 อันดับตัวละครสุดน่ารัก ไปดูกันเลย อันดับที่ 7 อาจารย์โจโอ เพื่อนๆจำอาจารย์โจโอได้หรือเปล่า อาจารย์สาวประจำห้องพยาบาล ทรงเจ๊สุดสาวที่เปิดตัวมาในช่วงแรก ในฉากที่สู้กับมนุษย์ดาวเซอร์โป จาโกและเนสซี่ ถึงจะสู้ชนะพวกเซอร์โปมาได้แต่ทั้ง3คนตัวเปียกชุ่มจึงพากันไปที่ห้องพยาบาล แต่เพราะเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วง เสื้อผ้าทั้ง3คนเลยขาดล่อนจ้อนเหลือแต่ชุดชั้นในซ้ำร้ายมิติว่างเปล่ากลับคลายออกเลยทำให้อยู่ในสภาพนั้นหน้าห้องพยาบาล อาจารย์โจโอ เห็นทั้ง3คนถึงได้ถามว่าพวกเธอโดนแกล้งกันหรือไง ทั้งโอคารุนโมโมไอระต่างปฏิเสธเต็มกำลัง แล้วอาจารย์ก็พูดต่อ การกลั่นแกล้งฉันไม่ยกโทษให้แน่ ฉันเป็นมิตรของพวกเธอเสมอนะ เป็นอาจารย์ที่คิดถึงนักเรียนสุดๆไปเลย กลับกันตอนที่จู่ๆรองผอ.เข้ามาในห้องพยาบาล โดยไม่เคาะประตู เคาะประตูเป็นไหม ไอ้ล้าน สั่งสอนไปหนึ่งดอก ทั้งที่รองผอ.ตำแหน่งใหญ่กว่าตัวเอง แต่อ่อนโยนกับนักเรียนที่ควรปกป้อง นี่มันอาจารย์แบบอย่างชัดๆ สาวสวยไฟหน้าอลังการน่าดึงดูด ทรงเจ๊คิดถึงนักเรียนเป็นอันดับแรก อาจารย์ในอุดมคติทั้งสวยทั้งเก่ง มีไฟเสน่ห์ใต้ปากด้วย ปากดีแน่ ถ้ามาเป็นอาจารย์ห้องพยาบาลที่โรงเรียนคงมีแต่นักเรียนโดดเรียนมาหาแน่เลย ด้วยเหตุนี้เองทำให้อาจารย์โจโออยู่อันดับที่ 7 นั่นเอง อันดับที่ 6 อายาเซะ เซโกะ เซโกะเป็นคุณยายของโมโม เปิดตัวมาตั้งแต่ต้นเรื่อง และเป็น character support ที่คอยช่วยเหลือฝั่งตัวเอกมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ทำไมยายดูสาวดูสวยจัง ดูเด็กกว่าเราอีกมั้งเนี่ย ผมสีขาวที่ดูดีเกินคาดบวกแว่นตา แต่งตัวเสื้อผ้าน้อยชิ้นเบิ่มๆคือลือ ผิวสวยดูอ่อนกว่าวัย การควบคุมจิตคือความลับของความเยาว์วัย แต่เซโกะเป็นคนจิตแข็งแกร่ง ปากเสีย ตอนโกรธนี่จะตะคอกเสียงดังเลย ทั้งที่มี image ดูน่ากลัวแต่กลับมีความเป็นเด็กมากกว่าที่คิด ตอนที่โอคารุนวิ่งเข้าห้องน้ำความเร็วสูงก็วิ่งตามไปด้วยซะอย่างนั้น หรือตอนจะคืนบอลทองให้ก็ต้องสนุกสุดเหวี่ยงด้วยการคืนผ่านกีฬาเบสบอลหรือรักบี้ทะเลาะกับหลานอย่างจริงจังเพราะแย่งกินปูที่ดูสาวอาจจะไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ภายในก็น่าจะยังเด็กอยู่แต่เซโกะน่ารักจริงๆดูยังไงก็ไม่เหมือนยายหุ่นสวยเช้งจิตใจคงความเป็นเด็กไม่เคยลืมทำให้เซโกะครองอันดับที่ 6 ไป อันดับที่ 5 ซาวากิ ริน หัวหน้าห้อง รินเป็นหัวหน้าห้องของห้องโอคารุน สาวจริงจังประจำเรื่อง มองโมโมที่เป็นสาวห้าวในเชิงลบอยู่ตลอด ตั้งแต่ที่โมโมเริ่มสนิทกับโอคารุน ก็เริ่มสอดส่องกันโมโม ไม่ให้เข้าใกล้โอคารุนมากขึ้นกับโมโมที่ชอบมาเล่นมาหาโอคารุนในห้องเรียนบ่อยๆ เธอนี่น่ารำคาญนะ ความจริงทาคาคุระคุงไม่ชอบหรอก พูดออกมาตรงๆต่อหน้าไม่หลบตาด้วยใจกล้าสุดๆ แล้วหัวหน้าห้องน่ารักตรงไหน น้องนอกจากจะจริงจังสุดๆแล้ว ยังเป็นสาวน้อยแบบสุดๆด้วยคิดว่าโอคารุน ยายแก่เทอร์โบหรือแม้แต่อาจารย์ซันโจเมะเป็นแวมไพร์คำพูดที่คิดไว้ในหัวหลุดพูดออกมาจริงๆ นิสัยใสซื่อ หน้าแดงแจ๋ตอนต้องแปลงร่างใส่ชุดเกราะบิกินี่ พลังเสียงไพเราะดึงดูดผู้คนโดยรอบ ด้วยเสียงร้องทรงเสน่ห์บวกกับอาการเขินอาย ในอนาคตต้องเป็น top idol ได้แน่ อันดับที่ 4 คาชิมะเรโกะเวอร์ชันหน้าสด คาชิมะเรโกะปรากฏตัว มาไงวะ ไม่ใช่คาชิมะเรโกะตอนที่เห็นกันตามปกตินะ แต่เป็นตอนหน้าสดที่มีให้เห็นน้อยมาก rare case เลย ตอนแรกที่มีบทน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในตอนนั้นแล้ว หลังกำจัดพวกครูจนสิ้นซากจะกลับมาใหม่ในร่างสุดน่ารัก โมโมยังเหวอจำไม่ได้เลยสักนิด คนละคนเลยนี่ อย่าพูดอะไรแปลกๆสิปก แค่ไม่ได้แต่งหน้าเท่านั้นเองปก ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ถึงจะยังมีความน่ากลัวหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ถ้าบอกว่าเป็นเด็กม.ปลายก็เชื่อนะ ระดับความน่ารักพุ่งทะยานขึ้นสูง แถมก่อนหน้านั้นคาชิมะเรโกะที่คิดแค่ศัตรูต้องกำจัดจะเล่นด้วยยังไงดีนะ ได้เห็นความหวานของคู่พระเอกนางเอกเข้าโหมดสาวน้อยวัยใสอย่างเต็มตัว ฉันก็เริ่มอยากมีความรักแล้วสิปก แล้วออกเดินทางตามหาความรักหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เห็นหน้าสดเป็นแบบนี้ไม่อยากให้กลับไปแต่งหน้าเลย แถมบทบาทตอนที่เปลี่ยนใจ ไม่จับตัวโมโมแล้ว หันมากำจัดพวกครูทิ้งจนราบคาบนี่ก็เท่สุดๆ ได้ใจแฟนๆไปหลายคนรวมถึงเราด้วย ไม่อย่างนั้นคงไม่แซงหน้าเซโกะที่มีบทตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันได้หรอกนะ เพื่อนๆเองก็ระวังไม่แต่งหน้าแบบคาชิมะเรโกะกันด้วยนะ อันดับที่ 3 วาโมราตัวละครยอดนิยมที่แฟนๆเทใจให้ตั้งแต่แรกพบ วาโมราสาวสวยผมสั้นสีทอง องค์ประกอบจะเต็มขนาดนี้มีใครไม่ชอบน้อง แทบจะเป็น character design ในอุดมคติเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าน้องไม่ได้แค่หน้าตาน่ารัก แต่มาพร้อมอดีตแสนเจ็บปวด และฉากน่าประทับใจอีกหลายต่อหลายฉาก ช่วงย้อนอดีตวาโมรานี่อ่านไปเราก็น้ำตาไหลไป น้องต้องเจอเรื่องขมขื่นขนาดนั้น และมาที่โลกด้วยตัวคนเดียว ออกตามหาผู้ชายที่แข็งแกร่งตามคำสอนของบังกาเพื่อปกป้องตนจากพวกครูที่จะบุกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมคือความเข้มแข็งของน้องนี่แหละ ไหนจะตอนทะเลาะกับโมโมเพราะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง แต่ก็กลับมาช่วยโมโมจนตัวเองบาดเจ็บสาหัส เข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงเอ็นดู ดีจริง ๆ ที่น้องได้มาเจอกับพวกโอคารุน และคืนดีกับโมโมได้สำเร็จ ตอนนี้วาโมราเองก็ยังคงพยายามจำภาษาญี่ปุ่น พูดทีละคำสองคำ ชุดสูทที่เหมือนหลุดมาจากอีวาเกเลียน งอนกลมๆมีไว้รับสัมผัสเองก็ดูเข้ากันอย่างบอกไม่ถูก จากองค์ประกอบและการดีไซน์อย่างลงตัว ออกมาเป็นน้องวาโมราที่น่ารักเกินไป จนได้มาอยู่ในอันดับที่ 3 นี่เอง อันดับที่ 2 ชิระโทริ ไอระ แฟนคลับไอระเยอะกว่าที่คิดแฮะ แต่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ไอระเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากเกินพอ ที่จะให้ติดอยู่ในอันดับ 1 หรือ 2 ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ตอนสาวกายกรรมผมสลวยก็มีบทซึ้งกินใจ หลังจากนั้นตัวไอระหลงโอคารุนหัวปักเลยจ้า ทั้งที่ตอนแรกยังดูเหยียดโอคารุนจนโดนโมโมะหมั่นไส้จนทำกะละมังหล่นใส่หัวอยู่เลย เรียกตัวเองว่าเป็นหัวหน้าแล้วกัดกันกับโมโมะไม่เว้นตอน แถมเป็นตัวละครตบมุกที่มีน้อยในเรื่อง เรียกเสียงฮาผู้อ่านได้ดีเลย แต่ไอระถือเป็นตัวละครที่มีความพยายามสูงอันดับต้นๆของเรื่อง อย่างในระหว่างรอการบุกของครู เธอเป็นคนที่ตื่นเช้าที่สุดในกลุ่ม ออกมาฝึกตอนเช้าเพื่อใช้พลังของสาวกายกรรมผมสลวยให้ได้เต็มที่ ในตอนสู้จริงก็สามารถแสดงผลของการฝึกออกมาได้อย่างเด่นชัด แต่จุดที่น่ารักสุดๆของไอระเลยคือ ชอบของน่ารักเป็นที่สุดเนี่ยแหละ อย่างลูกชายของมนุษย์ดาวจาโก จิกิจิต้ามนุษย์ดาวจาโกพาลูกชายตัวเองมาหาพวกโอคารุนอยู่หลายครั้ง และทุกครั้งไอระก็จะไปเล่นกับจิกิจิต้าไม่สนใจคนอื่นๆเลยล่ะ พอเห็นทั้งสองคนเล่นกันก็รู้สึกสนุกอ่านแล้วก็แอบยิ้มตาม ช่วยฮิวใจจากเรื่องหนักๆที่ผ่านมาได้ดีมาก มีทั้งพูดจาอ่อนโยนผิดกับทุกทีที่ปากไอระค่อนไปทางแซบหรือจับมือเดินไปด้วยกัน เล่น nano skin เป็นดินเหนียว ปั้นเป็นรูปต่างๆ ถึงตอนปกติจะดูหยาบกระด้าง โดยเฉพาะตอนอยู่กับโมโมนี่กัดกันทั้งวันไม่เว้นแม้แต่ตอนที่บาดเจ็บอยู่ มีแค่ตอนนี้ที่จะดูอ่อนโยนมีความเป็นแม่สูง สมกับเป็นผู้หญิงขึ้นมาอีกหลายเท่าตัว สรุปแล้วไอรัสถึงในช่วงแรกที่เปิดตัวจะมีคนไม่ชอบเยอะในเรื่องของนิสัย แต่ตัวละครก็ได้พัฒนาขึ้นไปในทางที่ดี อันดับที่ 1 อายาเซะโมโมะตัวละครที่น่ารักที่สุดในDanDaDanยังไงก็ต้องโมโมะละเนอะเธอเป็นสาวสวยรักยายใจดี หุ่นก็ดีมีพลังจิตมีความกล้ายิ่งกว่าผู้ชาย สมกับเป็นหลานของเซโกะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องจิตใจแข็งแกร่งนี่เหมือนกันเปียบ ช่วยไอระจากมนุษย์ดาวเซอร์โป ช่วยวาโมราจากครู ปกป้องโอคารุนจากคาชิมะเรโกะโมโมะเป็นคนที่หากคิดจะปกป้องใคร ต่อให้มีศัตรูมากขนาดไหน จะเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้อง ถึงอย่างนั้นตอนที่คับขันจริงๆ ก็จะเรียกโอคารุนช่วยด้วย ขอความช่วยเหลืออย่างไม่อิดออด แม้จะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งระดับต้นๆของเรื่อง แต่เสน่ห์จริงๆของโมโมะคือ ไม่เก่งเรื่องความรัก อย่างตอนที่เริ่มรู้สึกชอบโอคารุนก็จะบอกตัวเอง คิดไปเองน่าก็แค่ชื่อเหมือนนักแสดงที่ชอบเท่านั้นแหละ แล้วตอนที่รู้สึกตัวว่าชอบจริง ๆ ก็คิดว่าจะแสดงออกยังไงดีนะ โอคารุนตอนนี้คิดอะไรอยู่ จนกระวนกระวายอยู่ไม่สุขกันเลยล่ะ โมโมสาวแกร่งในวันนั้นหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย กลายเป็นสาวน้อยคลั่งรักซะแล้ว บางครั้งก็อยากให้โอคารุนรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองเลยชม เท่มากเลย หรือหลังๆก็จะมี skinship เยอะหน่อยทำให้ความน่ารักของโมโมจากเดิมที่น่ารักอยู่พุ่งทะยานสูงกว่าเดิม ในDanDaDanตอนช่วงที่เป็น rom-com จะมีเอฟเฟกต์เป็นฟองๆกลมๆลอยอยู่รอบๆ เลยรู้ทันทีว่าโมโมเข้าหมวดสาวน้อยอยู่แหละ แล้วก็หน้าแดงแจ๋ด้วย ดูออกง่ายขนาดนี้ทำไม ยังไม่รู้ตัวอีกโอคารุนคุงนางเอกที่น่ารักได้ขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆ ดังนั้นจึงครองอันดับหนึ่งได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับอันดับตัวละครหญิงสุดน่ารักสุดสวยในDanDaDan แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตัวละครไหนแจ่มที่สุดลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ